ฟังธรรมนั่งสมาธินะนั่งสมาธิให้คนสังคมมนุษย์มีความสงบมีสติมีปัญญา เบาบางจากกิเลส นะกิเลสก็เบาลง นะถ้าเราเห็นความจริงแล้วเราก็จะไม่หลงกับ กายมากนะ ใครที่ฟังแล้วปฏิบัติไปถึงไหนกันบ้างนะเสียงสวดมนต์ เราสวดมนต์เพื่อ ระลึกสำรวมจิตใจกับบทสวดมนต์ แล้วก็ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะเป็นความ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไว้ นะสืบทอดพระธรรมคำสอน พระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของก็ต้องมีนะ มีภาพ แทนก็คือ รูปพระพุทธเจ้านะหรือ ที่ เป็น รูปลักษณ์นะแล้วก็พระธรรมคำสอนคือพระไตรปิฎกนะตำราหนังสือพระสงฆ์ข้อสาวก ผู้ สืบทอดเผยแผ่ หลักธรรม นะ ให้คนสังคมมนุษย์มีความสงบ มีสติมีปัญญา นะมีความสงบมีสติมีปัญญาเบาบางจากกิเลส นะกิเลสก็เบาลง นะคนถ้ากิเลสเบาบางลงเขาจะจิตใจก็สงบนะ กายก็เบาใจก็เบานะ ทำงานก็เบา นะไม่หนัก ทำกายทำใจที่เบา เจริญสมาธินี้ ให้ได้สติ ให้เกิดปัญญา ให้เกิดปัญญามีสติสัจธรรมความจริง นะถ้าเราเห็นความจริงแล้วเราก็จะไม่หลงกับ อะไรเขาเรียกหลงกับ กายมากนะ แต่ทุกคนนี่มัน ไม่ยอม พิจารณาความจริงนะก็เลยหลงกับกายมาก ก็เลย หลงกับกายหมายถึงอย่างไรนะ แล้วก็พิจารณาให้มีสติ เป็นความจริงเป็นสัจธรรมมองเห็นความจริงอย่างไร นะการที่เรานั่งสมาธิ พิจารณา ความจริง นะวันข้างหน้าณปัจจุบันและก็วันข้างหน้านี่จะเป็นอย่างไรนะ ชีวิตของเราวันข้างหน้า จะเป็นอย่างไร นะ วันนี้จะเป็นอย่างไรนะก็เราต้องทำวันนี้นะ ทำวันนี้ที่ก็ฝึกทำปัจจุบันนี้ นะ ปัจจุบันนี้เราทำกายทำใจ ทำวาจา ให้มันดี ตามแบบสัจธรรมตามแบบความจริงเพื่อเราเห็น พอเห็นความจริงนี่ ใจเราก็จะได้ปล่อยวางบ้าง นะ ความคิดต่างๆก็จะได้เบาลงบ้าง ทุกวันนี้เราคิด จนลืมคิดเรื่องอีกหนึ่ง ว่าวันข้างหน้า เราคิดแต่วันนี้เราทำงานหรือทำอะไรให้มันเกิด มีงานมีเงินมีหน้าที่ นะ แต่วันหนึ่ง เมื่อเราแก่เราชราเราเฒ่า และก็เราจากไปนะ อันนี้เป็นเรื่องของใจที่ต้องคิด นะการนั่งสมาธินี่คือใช้ใจ นะใช้ใจ เพราะว่ากายเรา สงบแล้วพักแล้วเรามาใช้ใจ ให้ใจเขาคิดเอาวันหน้า วันความจริงข้างหน้า ใจนี้ต้อง วางทิ้งร่างกายไปนะ สิ่งที่เอาไปได้ ก็ไม่มีอะไรที่จะเอาไปได้นะ แล้วอะไรที่เราจะ ทำให้จิตใจเรามีความสุขนะ อันนี้คือความจริงสัจธรรมนะ ถ้าบางคนไม่เคยได้คิดเรื่องความจริงเรื่องสัจธรรมเรื่องนี้ก็มัวแต่หลงอยู่กับกายนะหลงอยู่กับการทำงานให้ได้เยอะๆ จนลืม ว่าหลังจาก หมดสังขารเนี่ย ใจเราไม่ได้ทำเลย เราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ เข้าใจเลยความจริง นะแต่ ความจริงของเราก็คือมันมีทั้งกายวันนี้ที่ต้องทำงาน และใจที่ต้องเรียน นะอันนี้คือคำว่าสติและปัญญาในทาง หลักที่พระพุทธเจ้าจะสอนนักสอนหนานะที่จริงถ้ารู้เรื่องอย่างนี้ความโลภมันก็เบา นะบางคนโลภมากจน ไม่รู้ว่าผิดถูกนะ โลภจนว่าเอาให้ได้อย่างเดียวก่อนให้ได้มีเงินมา ผิดถูกไม่ได้คิดนะเห็นไหมปัจจุบันนี้ที่เราเห็นสังคมมากมาย ที่เป็นสื่อทาง ทีวีทาง โซเชียลต่างๆนะเพราะว่าความโลภ จนลืมนึกว่าวันหนึ่ง ถ้าเราตายแล้วสิ่งทรัพย์สินเข้าของเงินทองเราก็เอาไปไม่ได้ โลภจนไม่รู้ผิดถูกนะไม่รู้ว่าไหนผิดอันไหนถูกนะคิดว่าเอาฉันทำได้ ฉันเอาได้ฉันก็ทำไปอย่างเดียวนะ จนไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธรรมไม่รู้จัก บางเรื่องความละเอียดอ่อนในเรื่องของศีลธรรม นะ คุณธรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องความละเอียดเส้นบางๆที่เรามองไม่เห็นด้วย คิดไม่ทันถ้าเราไม่นั่ง ให้เวลากับใจ นะนั่งสงบ พอเราออกจากร่างกายที่ใจนี้ไปทางไหนเรา จิตเราออกจากร่างหมดเวลาสังขารร่างกายโดนเผาเนี่ย ที่บอกว่าเรายังไม่เคยตื่นเลยข้างในนะ แต่เราตื่นแต่ข้างนอกตื่นแต่โลกภายนอกที่มองเห็น ตื่นกับรูปเสียงภายนอกที่เขามาล่อหลอกลวง เราจนให้เรานี่ ไม่มีเวลา ที่จะสร้างดวงตาข้างในนะ ให้มันตื่นก็นะ ที่บอกว่าตื่นพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นนะ ตื่นให้เห็นสัจธรรม เมื่อเห็นแล้วเนี่ยแล้วเราจะทำเตรียมพร้อม นะมีเวลาไหมไม่มีเวลานะ แต่บางคนก็มีเวลาแต่ก็ ไม่มีเวลาอีกนั่นแหละนะ ก็คือไม่ยอมให้มีเวลา นะ การนั่งดูใจพิจารณา ให้ใจเราเกิดสติปัญญาเห็นไหมถ้าใจมีปัญญาเนี่ย เรื่องศีลเรื่องธรรม นะ ใจเราก็จะเป็นผู้เตือน นะว่าอย่าโลภมากให้เวลาทางใจ เพราะใจคือ บางคนยังหลับอยู่หลับก็คือหมายถึงว่ายังไม่ได้ดูไม่ได้รู้ไม่ได้เอาใจมายกใจขึ้นมาพิจารณาว่า วันหนึ่งถ้าเราตายไปล่ะ ไม่ใช่วันหนึ่งนะทุกคนความตายรออยู่แล้วข้างหน้า นั่นนี่ไม่พ้นทุกคนนั้นมีความตายรอเราอยู่แล้วข้างหน้า วันนี้เราทำงานหาเงินเลี้ยงปากท้อง เลี้ยงครอบครัวสะสมมีทรัพย์ไว้นะ เพื่อไม่ให้ลำบาก แต่วันหนึ่งเมื่อเรามีความตายรออยู่ข้างหน้าเราไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เตรียมไว้เลย นะไม่ได้เตรียมจิตใจเราไว้เลย นะ ให้จิตใจเราตื่น นะ เมื่อเรานั่งหลับตาแต่ใจเราเนี่ย ไม่หลับกำลังจะคิดพิจารณา ให้เห็นสัจธรรมวันหนึ่งเมื่อเราร่างกายเราแก่ชรา แล้วก็ตายไปใจเราก็จะออกจากร่าง ออกจากร่างถ้าเรายังไม่ตื่นเราก็ออกไม่ได้ หรือเรากำลังตื่นอยู่กับความวุ่นวาย ใจเราก็จะมีแต่ความวุ่นวาย ความเป็นห่วงตายไปก็มีแต่ใจที่เป็นห่วงจิตที่เป็นห่วง ก็เลยการนั่งสมาธิ ทำใจให้ตื่น ให้เห็นความจริง นะเมื่อใจเราเห็นความจริงมันก็จะแบ่งเวลาให้กับตัวเองแล้วทีนี้นะ คือการนั่งสมาธิ นั่งสมาธินี่ไม่ใช่หลับตาเฉยๆกำลังสร้างปัญญาให้กับใจ สร้างสติให้กับใจ เพื่อเวลาโดนสิ่ง ภายนอกเข้ามา บางคนทำงานจนหาเงินจนตัวเป็นเกลียวทั้งวันทั้งคืน ไม่เคยแบ่งเวลาให้กับใจเลย เนี่ยเพราะว่าเรา ไม่รู้ไม่ตื่น ไม่ยอมสร้างความเป็นสติเป็นปัญญาของใจให้ได้ นะ เพราะสติปัญญาที่ใจเนี่ย มันจะติด แม้แต่ตายแล้วมันก็ยังไปกับเราได้ เพราะมันเห็นทาง วิธีการวิธีทำ ทำตัวทำใจทำกายวาจา ให้ถูกต้อง นะ พอใจทำตัวทำกายวาจาให้ถูกต้องเนี่ย นั่นก็คือเริ่มมีสติปัญญาของจิตใจ ก็บอกเมื่อเรามีอารมณ์ในใจนะความโกรธความโลภเข้ามาเนี่ย ความเห็นแก่ตัวเข้ามา ความอยากเข้ามาบางทีทำงานได้จนไม่มีเวลาที่จะพัก เพื่อฝึกจิตฝึกใจให้กับตัวเองอีกคนหนึ่งข้างในคือว่าใจหรือจิตนะ หรือสตินี่มันไม่ใช่เป็นจิตแล้วทีนี้พอเรามีจิตมีสติเป็นปัญญานะ มันคืออากาศมันคือธาตุนะ เห็นไหมใจเราเนี่ยมันเป็นธาตุเป็นอากาศมันเริ่มรู้แล้ว มันเริ่มรู้วิธีที่จะทำให้ตัวเองเจริญทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกก็ทำงาน ภายในจิตใจก็ สร้างทาง สร้าง ดวงตา ของใจสร้างปัญญาของจิตของใจของสติปัญญาความรู้สึก นะมันจะสร้างทั้งข้างนอกสร้างทั้งข้างใน มีกาย ที่ทำงาน ดูแลกายครอบครัว และก็สร้างจิตใจขึ้นมามีสติปัญญามีดวงตาเห็น สิ่งที่ถูกต้อง ไม่ให้ อารมณ์มากระทบกิเลสตัณหา มากระทบดึงใจเรา นะ ถ้ากิเลสตัณหาดึงใจเราไม่ได้นี่มันก็ปากายเราไปไม่ได้ แต่ทุกวันที่เราเผลอเพราะว่ามันดึงใจเราได้ อารมณ์มันดึงที่ใจเราเห็นไหม เวลาเรามีอารมณ์มันจะมีที่ใจที่ความรู้สึก พอรู้สึกยังไง ถ้าเราไม่มีสติมีปัญญามีกำลัง ที่ใจนะ พออารมณ์เข้ามาใจมันมีกำลัง มันปัดออก ความอยากเข้ามา ถ้าใจเรารู้ทัน ปัดออกมันเมื่อใจไม่ไปกายก็ไม่ไป แต่ทุกวันนี้ เพราะใจมันไป ใจมันอยากมันก็เลย เดินไปเพราะใจมันสั่ง ความอยากมันสั่งที่ใจ อยากมี ก็มีได้แต่ต้อง รู้จักพอดีเนี่ยก็บอกว่าเส้นบางๆของความอยาก พอดีกับอยากเป็นกิเลสมันมีเส้นของมัน มันมีความละเอียดของเรา เราก็เลยการนั่งสมาธินี่พิจารณา ทบทวนว่าเมื่อตอนไหนที่กิเลสเข้ามานะเพราะเรานั่งประจำ เราประพฤติเราพิจารณาอยู่ประจำนะ มันก็จะมีเส้นบางๆอันนี้เราอยากได้มันเป็นกิเลสไหมหรือเราอยากได้ ควร ที่ต้องมีต้องทำ ต้องมี เพราะมันจำเป็นต้องมีอันนี้ไม่เป็นกิเลส แต่ถ้า อยาก โดยไม่มีความจำเป็นอยากได้ อันนั้นแหละมันจะเป็นล้ำเส้นไปแล้วเกินเส้น มันเป็นกิเลส แต่พอเป็นกิเลส มันก็จะทำให้เรา ใจเรานั่นแหละตัวอยากขึ้นมานะเหมือนกันความรู้สึกบางๆเวลา เราดีใจเนี่ย หรือเราเสียใจเนี่ยมันรู้สึกที่ใจ มันเป็นความรู้สึก เกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่มีพลังไม่มีสติไม่มีกำลังมาก พอมันเข้ามามันเข้ามาที่ใจเราเลยนะ โดนครอบงำโดนกระแส บางทีสังคม เราไม่ทันใจเราไม่ทันใจเราก็ไปเลย โดนล่อซะหน่อยนะ บอกมาทำแบบนี้ได้เงินเยอะนะได้กำไรเยอะก็โดน เพราะเราก็อยากได้เงินใจเรามันชอบนะ แต่เราไม่รู้ว่าจริงถูกผิดอย่างไรนะ เพราะเรามีจุดอ่อน แต่ถ้าเราเข้าใจมัน พิจารณามัน อย่างรอบคอบไม่ประมาทเห็นไหม การนั่งสมาธินี่ มันเป็นความรู้สึก เมื่อ กิเลสเข้ามามากระทบกับความรู้สึกเรา บางๆนะ บางทีไม่ต้องพูด แต่กระแสใจมันมีความรู้สึกอยู่ต้องการมา มันก็มากระทบกันนะ แต่ถ้าพอพูดกัน ก็กระทบทางหู อันนี้เราพูดฝึกไว้ นะเตรียมไว้นะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ ประโยชน์กับ ตัวเราเอง เห็นไหมบางที เรายังไม่ได้ทำทานเลย นะแต่เรากำลังฝึก เรื่องของอารมณ์เพราะอารมณ์มันจะพาเราไปสร้างกรรม นะ ศีล ภาวนา ก็ได้ปัญญา เพราะศีลมันคุมไม่ให้เรา ไปเป็นโทษ ศีลก็คือก็ห้าม ว่าถ้าทำอย่างนี้นะมันไม่ดีกับเรานะแต่ไม่มีใครห้ามเราหรอก เรานั่นแหละ จะห้ามตัวเองไว้ ห้ามไว้ได้หรือเปล่า ห้ามใจเราได้หรือเปล่า บางคนทำทานแต่ไม่มีศีล ก็ไม่สำเร็จบางคนทำทานมีศีลแต่ก็ขาดภาวนา ก็ไม่ทันโลกไม่ทันกิเลสเพราะว่าการภาวนานี้มันจะทันกิเลส กิเลสคืออารมณ์อารมณ์มันอยู่ที่ไหนที่ใจ ที่ใจก็คือการนั่ง พิจารณาใจของเราพิจารณาอารมณ์ของเราเกิดขึ้นวันนี้เป็นอย่างไร นะการภาวนาคือการทบทวนเหตุของมัน แล้วทบทวนอารมณ์ของเรา นั่นคือการเจริญขึ้นเจริญขึ้นอารมณ์ดีขึ้น ใจเบาขึ้นนั่นแหละคือความเจริญ เมื่อมีความเจริญศีลมีธรรมมีปัญญามี เราก็ทำแต่สิ่งดีๆมีความเจริญ ชีวิตเราก็เจริญขึ้น นะ การงานก็เจริญขึ้น ใจเราก็เจริญขึ้น ใจเราก็จะมีดวงตา ใจเราก็จะมีธรรมใจเราก็จะมีความสุข นะจิตเราก็มีหนทาง ที่ไปสู่ที่บุญที่กุศลนะ ที่เป็นเทวดา นะเทวดาก็ต้องมีนี่แหละ การเดินภาวนาในใจนะให้เกิดเบาบางจากกิเลส พอใจเราเจริญพิจารณาเย็น พิจารณาเห็นสัจธรรมสังขารไม่ใช่ตัวใจ ใจมันจะเริ่ม เข้าใจวาง ก็เลยไม่ยึดถือ ถึงเวลาก็ไปได้ ไม่ยึดถือร่างกายว่าเป็นของเรา ว่าเราต้องอยู่กับร่างกายนี้ตลอดไป ใจมันเริ่ม เขาเรียกว่า มันมีปัญญาขึ้นแล้วพอมีปัญญามันรู้ไงว่า พอแก่ พอถึงวันตายใจมันออก แล้วเรามาห่วงกายอยู่ทำไมนะมันแก่แล้วก็ไป พอไปแล้วเรานั่งภาวนาตอนเป็นเนี่ย ใจมันก็จะวางว่าง มันก็จะเตรียมไว้ข้าวของสมบัติไว้ให้ลูกให้หลานใช้ ใจก็จะไปสบาย นะ ก็เรียกว่าเตรียมการไว้หมด เตรียมไว้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ย เพราะใจมันเริ่มมีปัญญาว่าความจริงวันข้างหน้าเนี่ย ทิ้งร่างแน่นอน แล้วทิ้งแล้วจะไปทางไหนเนี่ยมันก็หาทางแล้วทีนี้ ออกจากกายนี้ออกวิธีไหน เพราะการเจริญภาวนาเนี่ยพอพิจารณาตัวนี้ได้ปัญญาแล้ว มันก็มาดูลมหายใจ ลมเข้าลมออกเมื่อเวลาตายมันก็จะลม ออกแล้วมันไม่เข้า ก็นั่งดูลมอีกแต่ก่อนจะดูลมเราพิจารณาคิดนั่นแหละพิจารณาทบทวน ใคร่ครวญ เหตุ เป็นอย่างนั้นสัจธรรมความจริงเป็นอย่างนี้ อันนี้เราทำเองไว้หมดเลยเตรียมไว้หมดเลย อนาคต ความตายเขาเตรียมไว้หมดแล้ว เตรียมไว้วันนี้เตรียมไว้ที่จิตที่ใจ นะ พอเป็น เตรียมไว้หมดมีบุญกุศลคือ ใจมันมีปัญญาศีล มันก็ไม่ทำร้ายไม่ว่า ไม่ผิด มันก็ไม่เป็นโทษไม่เป็นทุกข์ทั้งตอนเป็นคน คนก็ไม่ทุกข์ใจก็ไม่ทุกข์ ตายไปก็ไม่ทุกข์ เพราะไม่ได้ห่วงอะไรแล้ว มีบ้านมีรถมีที่ก็แบ่งให้ลูกไปเอาไปใช้ ใจนี้ก็จะไปแล้วบอกนะเพราะภาวนาให้ได้อย่างนี้ ไปทางไหนสวรรค์มันอยู่อย่างไร ก็คือความสุข ความสบายนะลูกหลาน เขาอยู่สบาย เพราะจิตใจเราอยู่สวรรค์ เพราะจิตใจเรามีปัญญา เพราะจิตเรามีสติ เห็นไหมพอคนมีบุญที่บอกว่าคนที่เขาเจริญภาวนารักษาศีล ลูกหลานเขาก็สบาย สบายยังไงเพราะตอนเป็นคนเขาก็สอน ลูกทำให้ลูกดูทำให้หลานดูเข้าวัดเจริญภาวนา อันต่างกันถ้าคนไม่เจริญไม่ทำ ลูกหลานข้างหลังก็ลำบากเพราะจิตของเขาก็ลำบาก ไม่มีแสงสว่างไม่มีปัญญาในใจ คิดไม่ออกโดนหลอกมองแต่ตาอย่างเดียว ตายไปก็ทุกข์เมื่อทุกข์ ลูกหลานจะสบายก็ไม่ได้ เพราะลูกหลานเอาทรัพย์ สมบัติ ก็รอให้ลูกหลานทำบุญให้ บางทีทำไมถึงทำ บางทีทำก็ไม่ขึ้น เพราะว่าตอนเป็นคนเนี่ยจิตไม่ได้ฉลาด จิตไม่มีสติ เป็นคนก็โดนหลอกโดนกิเลสนั่นแหละมันหลอกเราเนี่ยเขาเรียกอวิชชา ถ้าเราไม่เรียนหลักศาสนาไม่เจริญสติภาวนานั่งสมาธินี่ใจเราฉลาดไม่ได้เลย เราก็โดนเขาหลอกอยู่นั่น กิเลสมันหลอกอยากมีบุญเยอะๆทำแต่ทาน หาปัญญาไม่มี ใจไม่เคยนั่งสมาธิไม่เคยเจริญภาวนาเขาไม่รู้หรอกเห็นไหมถามว่าไปทางไหนสวรรค์นี้ไม่รู้หรอก ใครบอกได้มั่งไปทางไหนถ้าไม่นั่งสมาธิไม่เจริญภาวนาไม่ดูลมกำหนดลม ไม่รู้ ได้ยินแต่เขาบอกว่าไปสวรรค์นั่นแหละเขากำลังหลอกเรา เราก็เลยเชื่อเขาไป เชื่อแบบหลับตา นะเชื่อแบบ โง่ตั้งแต่ตอนเชื่อ ถ้าเรา ตอนเราเป็นคนเนี่ยนะเราก็ทำงานเรารู้ว่ามันได้เงิน ถ้าไม่ทำงานมันไม่ได้ นะบอกใครมาบอกเรานั่งเฉยๆเดี๋ยวเงินจะลอยมาเนี่ยเราเชื่อไหมเราไม่เชื่อ ก็เหมือนกับบอก เดี๋ยวตายไปได้สวรรค์ เราเชื่อไหมเราก็ไม่เชื่อเพราะเราไม่รู้ว่ามันไปทางไหน เราไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาทาง จิตไม่มีปัญญาก็ไปไม่เป็นเพราะมันไม่มีดวงตาไม่มีความรู้ เมื่อคนมีปัญญามันจะไม่เชื่อมันต้องทำ นั่งสมาธิเจริญภาวนา อย่างใครมาบอกเราว่าเดี๋ยวได้ไปสวรรค์แล้วเราเชื่อก็เหมือนกับบอกนั่งเฉยๆเดี๋ยวเงินจะลอยมาเนี่ย อันนั้นเป็นคนอย่างไรเราก็นึกเอาเอง นะ นึกเอาเองอ่ะวันนี้ก็พอเป็นแนวทางข้อคิดนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ กรวดน้ำแผ่เมตตา